สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสองกำลังสื่อแล้วก็เรื่องราวจากเยาวชนสองพื้นที่ที่แม้จะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน แต่โดยเรื่องราวที่พยายามสื่อสารนั้นกลับเป็นประเด็นเดียวกันค่ะ เราอยากชวนคุณผู้ชมนะคะ เปิดประตูต้อนรับการสื่อสารจากชุมชน ที่สามารถออกแบบได้หลากหลายค่ะ แล้วแต่ความถนัด เพื่อสื่อสารเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็เป็นเครื่องมือในการสร้างพลังให้กับคนในชุมชนแล้วก็สังคมโดยรอบค่ะ สองกำลังสื่อวันนี้นะคะ ไปกันที่จังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เยาวชนสองกลุ่มที่นี่มีเป้าหมายการสื่อสารเรื่องเดียวกัน ก็คือความรักความหวงแหนที่มีต่อทรัพยากรบ้านเกิดของตนเอง พลังสื่อของพวกเขาจะสร้างสรรค์อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ชุมชนบ้านศพยาว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน คือชุมชนที่เป็นจุดสิ้นสุดของลำน้ำยาวที่เชื่อมต่อกับลำน้ำน่านนะคะวิถีชีวิตของคนที่นี่ผูกพันกับทั้งสองสายน้ำอย่างแยกกันไม่ได้ค่ะ
ตอนที่บีเป็นเด็กๆเนาะเราก็จะใช้ชีวิตคือเล่นน้ำอาบกินดื่มอุปโภคบริโภคเนี่ยค่ะทุกอย่างเลยตรงที่ลำน้ำยาวหมดเลยคือเพราะว่าตอนที่เด็กๆเนาะอย่างที่ตอนที่ต้นเคยเก็บข้อมูล ก็เด็กเด็กทุกคนก็จะบอกว่าตรงนั้นเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีเลยตรงที่ลำน้ำน่านกับลำน้ำยาวมาประสบกันนะคะเพราะว่าชาวบ้านเวลาเขามารวมกันเวลามาอาบน้ำอะไรเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคุยกันพอในปัจจุบันนี้ไม่มีเลยวิถีชีวิตที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆปัจจุบันนี้น้ำเกือบแทบจะเล่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของแม่น้ำยาวนะครับ ตรงที่บ้านศพยาวนี่แหละครับ แล้วก็ทางฟากนู้นเนี่ยจะเป็นลำน้ำน่านครับ ซึ่งมาจากแถวอำเภอบ่อเกลือ น้ำยาวเป็นสาขาหนึ่งของลำน้ำน่าน มันจะสำคัญตรงที่เวลาหน้าฤดูฝนมาเนี่ย ถ้าลำน้ำยาว ไม่ขึ้นมาเยอะตรงในเมืองน้ำก็จะไม่ท่วม แต่ถ้าน้ำยาวขึ้นเยอะ ในเมืองน้ำก็จะท่วมครับ
พ่ออุ้ยสนิทสองสีขวาเล่าให้ฟังเรื่องการหาอยู่หากินกับลำน้ำยาวของคนในหมู่บ้านนี้ว่าจำนวนปลาในตอนนี้ลดน้อยลงกว่าแต่ก่อนมาก เหตุผลที่ปลาหายไปก็ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำที่แห้งลงนะคะ แต่มันกระทบกันเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่ป่าไม้ถูกทำลาย กลายเป็นไร่ข้าวโพด ดินพังทลายเมื่อไม่มีต้นไม้ขวางกั้น และปริมาณสารเคมีที่เพิ่มขึ้นในภาคการเกษตรทั้งหมดนี้ไหลลงสู่ลำน้ำยาว จนส่งผลต่อการหายไปของปลาทั้งสิ้นนั่นเองค่ะ
พอมีการอนุรักษ์นี้ขึ้น ปรากฏการณ์ปลาปลากองที่เคยเล่นออกที่เล่นข้างนอกเขตอนุรักษ์ค่ะ มันก็กลับมาเล่นในเขตอนุรักษ์ พอมันปลามีจำนวนเยอะๆในเขตอนุรักษ์ปุ๊บ พอมันเยอะมากเกินไปมันก็ต้องล้นออกนอกเขต ก็ทำให้ชาวบ้านจับมากินได้ แล้วก็สามารถกินปลาได้ตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
ปรากฏการณ์ปลากองเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะมีเฉพาะที่อะครับ โดยเฉพาะที่สบยาวเนี่ยมันมันเกิดบ่อยมาก แล้วก็อ่ามันมัน มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเข้มแข็งของชุมชนในส่วนหนึ่งที่ช่วยกันอนุรักษ์ปลาแล้วก็ปรากฏการณ์ปลากองเนี่ยมันจึงเกิดขึ้น
ปรากฏการณ์ปลากองก็คือปรากฏการณ์ที่ปลาปีกแดงมารวมตัวกันที่ลำน้ำยาวเป็นจำนวนมาก ถ้าจะนับจำนวนกันชาวบ้านบอกว่านับได้เป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยล่ะค่ะ ภารกิจของมันก็คือผสมพันธุ์และวางไข่ตามโขดหิน เสร็จแล้วก็จะนอนกองรวมกันด้วยความเหนื่อยอ่อน ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเผินๆจะเห็นน้ำบริเวณนั้นกลายเป็นสีเงิน ทั้งหมดนี้คือความอัศจรรย์ที่ไม่สามารถหาชมที่ไหนได้อีกค่ะ เยาวชนกลุ่มต้นกล้าฝันจึงเก็บบันทึกไว้เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่พวกเขาภูมิใจให้คนอื่นได้รับรู้ผ่านสื่อที่พวกเขาถนัดค่ะ
ก็คือ ทำยังไงก็ได้อะให้ เรื่องของปรากฏการณ์ปลากองเนี่ยเพื่อให้คนข้างนอกเขาได้รับรู้ เพราะตอนนี้ก็มีขนาดคนในชุมชนบ้านสบยาวเองคุณยังไม่รู้เลยว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง จะมีแค่เฉพาะกลุ่มคนอยู่ไม่กี่คนที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่เขารู้เรื่องเงี้ย
ปรากฏการณ์ปลากองเนี่ย มันเป็นเรื่องของบ้านของผม มันเป็นเรื่องของอ่า ความเป็นอยู่ของสบยาว มันคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือชีวิตของสบยาว
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสื่ออาสาต้นกล้าฝัน จะนำผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมเรื่องราวดีๆ ของชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน บ้านศพยาว ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นมาโดยพร้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์คือ มีแม่น้ำน่านและแม่น้ำยาวไหลมาบรรจบกัน แม่น้ำทั้งสองสายไหลลินสงบร่มเย็นเช่นนี้มาเนิ่นนาน ผ่านวันคืนแห่งการเปลี่ยนแปลงมาหลายชั่วอายุคน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปคือ สายธารแห่งความเอื้ออาทรที่มีแก่ผู้คนเสมอมา ทำให้มีพืชพันธุ์และผลิตผลจากป่า ปลาจากสายน้ำที่ยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้มีมติให้ทำการกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาขึ้น
เขาอยากจะได้นักไอ้เนี่ย หากำเอาระเบิดไปขว้างตุ้มก็ตายทั้งป่าใหญ่ป่าน้อย อันตีบ่ได้กัดเน่าไปเหี่ยเป็นเศษเป็นป่าห้าป่าอย่างไปเนี่ย จากคันมาเปิดก็อนุรักษ์ไว้ว่าถ้ามีลงมติในหมู่บ้าน ว่า ถ้าคนใดเนี่ยระเบิดหรือเบียร์หรือช็อต นี่จะต้องปรับ
เมื่อชุมชนมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่จะนำไปสู่ความยั่งยืน จึงก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ปลากอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ การรวมฝูงของปลาปีกแดงที่ขึ้นมาอยู่รวมกันบนหาดหินนับพันนับหมื่นตัว จนทำให้แม่น้ำกลายเป็นสีเงิน ปลาปีกแดงมีเหตุผลอะไรที่พวกมันต้องทำเช่นนี้ ปลาปีกแดงมีลักษณะคล้ายกับปลาตะเพียนขาวคือ มีลักษณะแบนข้าง ลำตัวมีสีเงินวาว แต่ด้านปลายของขอบเกล็ดบริเวณลำตัวเป็นสีดำ ครีบทุกครีบมีสีส้มออกแดง โดยเฉพาะครีบหู ครีบท้อง และครีบก้นมีสีแดงค่อนข้างเข้ม ปลาปีกแดงเป็นปลาประจำถิ่น พบมากบริเวณลำน้ำน่าน ลำน้ำปิง ลุ่มน้ำสารวิน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณจังหวัดชัยนาท กาญจนบุรี และลุ่มแม่น้ำโขง
ก่อนที่มันจะกองนี่เขาสังเกตพอตัวของมันจะสีแร่ๆเกล็ดมันจะลายออกลาย มันบกินอาหารเลยภายในหกวันเจ็ดวันมันบกิน ถ้าไข่มันสุก พร้อมที่มันจะกองแล้วมันถึงขึ้นเล่น
งั้นพอต้องผ้ามันจะเป็นเจ็ดเจ็ดป่าเนี่ยหลายบึดป่าจะเล่นนกเก้าห่อน ไปนอนไปนอนเล่นแต่
ถ้าเดือนหกเนี่ยมันจะเล่นยกปืนกับวันยกปืนกลาง เต้าเพชรเตี้ยงมันก็ยังเล่นอยู่ กลางวันมันก็เล่นถ้ามัน เล่นหนักๆนะ มันจะขึ้นมากอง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 กัน
จะดาวน่ะจะถึงหมื่นตัวเหมือนกันนะ ละมันฝาอะไรวังเนาะมันชุดลงน้ำนี่เนาะมันขึ้นมา ตั้งเหนียกดองมานี่เห็นก็มาเล่นตีเดียวกัน
ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปี ตัวเมียจะว่ายทวนน้ำขึ้นมาอยู่บริเวณดอนหิน จะรีดไข่ออกมา จากนั้นตัวผู้จะว่ายตามเข้าไปคลอเคลียผสมน้ำเชื้อ จำนวนมากมายหลายพันคู่ ไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว จะกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ซึ่งมีลักษณะเป็นไข่จม ชาวบ้านเรียกพฤติกรรมเช่นนี้ว่า ปลาเล่น
โอกาสที่เกิดแบบนี้เนี่ยจะมีไม่มากนักในในทั้งหมดนะทั้งทั่วโลกนะฮะ ประเทศอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีการพัฒนาเอ่อเปลี่ยนแปลงสภาพลำน้ำการสร้างเขื่อนมากๆเนี่ย ปรากฏการณ์นี้ก็จะเริ่มหายไปฮะก็คงจะมีบางแห่งที่ ชุมชนทำการดูแลรักษานะครับอย่างกรณีของบ้านศพยาวนี่ก็ทั้งทางวัดและชุมชนช่วยกันดูแลได้อย่างดีครับ
นี่อาจเป็นบทเรียนดีๆบทหนึ่งที่ทำให้หลายชุมชนเริ่มต้นคิด และตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน น้ำ ป่า ชวนให้คิดถึงพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่อง การพัฒนาต้องเข้าใจและเข้าถึง เมื่อเข้าใจและเข้าถึงแล้วทำให้การสำนึกและห่วงแหนในแผ่นดินถิ่นเกิด เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติคงอยู่ยั่งยืนสืบไป ขอบคุณค่ะ
ส้มมองว่ามันเป็นการสร้างสร้างให้เขาตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็ให้เขามีส่วนในการช่วยกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์ให้มันยังคงอยู่ในพื้นที่ต่อไป
เพราะว่า สื่อที่เราได้ทำเนี่ย คนบ้านศพยาวได้ดูละ เด็กและเยาวชนที่บ้านศพยาวก็ได้ดู
ก็อย่างน้อยก็เป็นเรื่องบ้านเราและตัวเราเอง
มันคือความภูมิใจครับ เรื่องของบ้านเรา แล้วถ่ายทอดมาจากคนที่เกิดและเติบโตจากศพยาว นี่คือความภูมิใจส่วนหนึ่งของของผม
คลิปวิดีโอเรื่องปลากองนะคะไม่ได้ทำให้เราได้เห็นเพียงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะแต่ว่าพลังของสื่อยังทำให้ชาวชุมชนได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองในการมีส่วนที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่สืบไปไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่าและการมีอยู่ของปรากฏการณ์ปลากองค่ะ ไปกันที่อีกชุมชนหนึ่งนะคะเยาวชนที่นี่ก็มีความรักแล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติเช่นเดียวกันความคิดและความรู้สึกของพวกเขาถูกสื่อสารถ่ายทอดผ่านการแสดงละครค่ะเพื่อให้ชาวชุมชนได้ดูพลังของคนดูและคนทำจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ สถานการณ์การลักลอบตัดไม้พยุงกำลังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ไม่เว้นแม้แต่ที่ชุมชนบ้านแสลงพันธ์ตำบลสำโนงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สร้างความสะเทือนใจกับชาวบ้านและเยาวชนในชุมชนไม่น้อยเลยนะคะ
เหตุที่เขามาตัดเนี่ยเพราะว่าต้นไม้พยุงทุกวันมันแพง แพงมากแล้วก็มีพ่อค้า สั่งจองเยอะพอดีเขาไม่เห็นต้นนี้เขาคิดว่ามันของง่ายมั้ง
บ้านคนอยู่ห่างห้าเมตร ไม่ล้มทับบ้าน แสดงว่าความสามารถสูงมาก
แล้วเขามาตัดกลางวันเหมือนกับเหยียบจมูกตาเหมือนกับเหยียบย่ำน้ำใจ แต่ตาก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม
ไม้พยุงที่โดนตัด อยู่ในป่าชุมชนของเรานี่แหละค่ะ เป็นแนวทาง เดินศึกษาศิลปะธรรมชาติที่เป็นจุดศึกษาธรรมชาติ
จุดที่การพอดีว่ามันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติผ่านจุดที่หกมันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างป่าสองฟาก ครูปีก็จะ เล่าให้ฟังว่าเออนี่คือต้นพยุงนะเป็นก็บอกอยู่ว่าเป็นไม้ที่ คนน่ะต้องการเยอะ ในหลายพื้นที่มีการตัดต้นพยุงแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่ง ต้นที่เราเคยเห็นเนี่ยก็จะไปเหมือนกับต้นอื่นๆ
นี่คือร่องรอยความสูญเสียที่ยังหลงเหลือเพื่อตอกย้ำความเจ็บช้ำของชุมชน ชาวบ้านบอกว่าถ้าเรายอมสูญไม้พยุงเพียงหนึ่งต้นเพราะคิดว่าแค่ไม้ต้นเดียวอีกไม่นานเราคงต้องสูญเสียไม้พยุงจนหมดป่าค่ะ โดยเฉพาะในป่าอนุรักษ์ปรีทมแห่งนี้ที่มีเนื้อที่ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ไร่ไม้พยุงจำนวนมากก็อาจจะหมดไปถ้าไม่ช่วยกันดูแล
ในส่วนของละครเนี่ยมันมีโครงการ เหมือนมันเหมาะเจาะมากโครงการเล่าเรื่องโกง ซึ่ง เหตุการณ์มันแบบเรายังตกใจเอ้ยทำไมมันมันอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น พอดีเลยที่หมู่บ้านเรามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเออเราน่าจะเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านอ่ะใช้ใช้ตรงเนี้ยให้มันเป็นสื่อที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องไม้พยุงเนี่ยไปสู่สาธารณะให้เขาได้รับทราบว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้ว มันเหมือนเป็นสื่อที่ช่วยให้เรา ได้ใช้อ่ะ ผ่านละครซึ่งละครในส่วนตรงนี้เราก็ เล่าเรื่องโดยเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงเหตุการณ์จริงมาเล่าผ่านละครให้เขาได้รับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชุมชนของพวกเรา
ละครที่เด็กๆช่วยกันทำครั้งนี้เนื้อหาก็จะพูดถึงเหตุการณ์การตัดไม้พยุงในหมู่บ้านโดยจะเชื่อมโยงถึงเรื่องของคนกับป่าความเชื่อพิธีกรรมต่างๆของหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องผูกพันอย่างแยกจากกันไม่ได้อย่างที่ชาวบ้านเคยบอกค่ะว่าไม้พยุงแค่ต้นเดียวแต่ความหมายสำหรับคนในชุมชนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ต้นเดียว
ในกลุ่มพวกเราทำละครในส่วนของผู้ใหญ่ก็มีการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อความเป็นธรรมความถูกต้องเกี่ยวกับไม้พยุงต้นเดียวจะว่าโดนตัดไปใจหนึ่งก็เสียดายนะแต่ถ้าเรามองอีก อีกมองกลับกันอีกมุมนึงมันเหมือนเป็นการเสียที่ไม่เปล่าประโยชน์สำหรับต้นพยุงต้นนี้มันสร้างความสามัคคีในชุมชนทำให้เรารู้สึกมีพลังฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคิดว่าต้นพยุงต้นนี้ไม่เสียเปล่าแน่นอน สำหรับเล่นครั้งเนี่ยเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เป็นเหมือนเจ้าของเรื่องที่เรานำเรื่องนี้มาถ่ายทอด มันเป็นแบบ คือยังไงล่ะก็เป็นเรื่องที่เขารู้แล้วก็เข้าใจดีอ่ะก็เป็นเรื่องของพวกเราก็อยากให้พวกเรามีส่วนได้รับรู้ว่าเนี่ยเยาวชนในหมู่บ้านเนี่ยได้ทำเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย เหมือน ให้คนในได้รับรู้ด้วยอ่ะว่าเราตอนนี้เรากำลังทำอะไรเพื่ออะไร
เอ เอยหา เงย ตาเอ้ยยายเอ้ยเอ้ยหา เงย ลูกลูกหลานกราบไหว้ ตายาย ผีตายายปกป้องคุ้มครองป่าปรีธม
มึงอย่าไปตัดไม้ในป่าปรีธม นี่กูแค่สั่งสอนพวกมึง ถ้าพวกมึง ยังไปตัดไม้กันอีกแล้วก็ กูจะจับหักคอพวกมึงเลย
ลูกหลานมันจะไม่ทำอีกแล้วจ้ะ ลูกหลานสิบ่เฮ็ดอีกละตาเอ้ยยายเอ้ย
หนึ่งสองสาม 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 หมู่บ้านข้ามีงานศพพวกเองมาลอบตัดไม้ในป่าปรีทองเลยหรือ
ข้าไม่ได้มันลอบตัด ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนู้นไงให้มาตัด
ข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนี้ถือได้ว่าเป็นเจ้าพนักงานป่าไม้ตามกฎหมายข้าขอจับพวกเอง ย่า ย่าย่าย่า ย่า เอาไปเลยเจ้าเจ้าพนักงานรัฐมันเจ้าพนักงานรัฐมันเอาไว้ สวัสดีครับคุณตำรวจมีผู้บุกรุกมาลอบตัดไม้ในป่าปรีทองครับ
ไม้พยุงต้นเดียว จะไม่ปล่อยให้เขาตัดได้เหรอผู้ใหญ่ สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
นี่เหรอของกลาง ผมละเสียดายจริงๆไม้พยุงอายุตั้งร้อยกว่าปี
คุณทหารมาจากไหนครับสวัสดีครับ
ผมได้ข่าวมาว่า ไม้พยุงที่นี่ถูกตัด ไม้พยุงเป็นไม้ต้องห้าม อีกอย่าง ราคามันก็แพงด้วย พวกเรา
ไม้พยุงต้นเดียวทำไมให้คนขโมยตัดได้ล่ะ รักษาธรรมชาติกันยังไง
ไม้นี้ต้องเป็นของกลางใช่ไหมครู
มันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ต้นพยุงที่ตกเป็นของกลางแต่สามคนโอบสูงยี่สิบเมตร ก็จะเหลือของกลางแค่ไม้จิ้มฟันอันเดียว <laughs> ผู้ใหญ่ โดนตีนเขาเจ็บไหม
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่แต่เจ็บใจนี่แหละสิที่เขาหาว่าเราไม้ต้นเดียวยังรักษามันไม่ได้
ผู้ใหญ่ อย่าให้เขาเอาไม้ไปเลยนะ
ไม่ได้หรอกลูกตามกฎหมายเขาก็ต้องเอาไม้ไปเป็นของกลาง
เราต้องทำพิธีสาปแช่ง แช่งพวกที่กฎหมายเอามันไม่ถึง แช่งมันไปเจ็ดชั่วโคตรเลยผู้ใหญ่ ใครมีส่วนตัดไม้ พยุงกู ขอให้สู้อดสู้ อดสู้สม ข้าคันหูให้หูเน่า นอนเป็นโคลง จงตายไป ไร้เสื้อผ้า ไม่มีโลง นอนโทงโทงไฟไม่ไหม้ เหลืออันเดียว
อยากจะให้เห็นความสำคัญของสิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามไป ไม่อยากให้ ละเลยอ่ะเหมือนกับว่าบางครั้งเราชอบคิดมักง่ายอ่ะแบบก็แค่นี้ก็แค่แค่แค่จนมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องชินในชีวิตประจำวันจนเราไม่คิดจะสนใจแล้วก็เก็บมาคิดว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะเราคิดแค่ว่าเป็นไม้ต้นเดียวถ้าเกิดมันไม้ต้นเดียวหลายๆที่หลายๆครั้งแล้วป่าที่มันเคยเต็ม เต็มภูเขาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นภูเขาหัวโล้นอยากให้รักแล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนของตัวเองถ้าชุมชนเข้มแข็งมันเป็นรากฐาน ของประเทศเลยนะถ้าชุมชนขยายไปเป็นสังคมและประเทศเราก็จะน่าอยู่แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น
แม้จะเป็นเด็กแต่ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลชุมชนของตัวเองนะคะ การนำความรักความหวงแหนที่มีต่อทรัพยากร มาสร้างสรรค์เป็นเรื่องราวเพื่อบอกเล่าต่อๆไปนั้น ก็คือสิ่งที่พวกเขาทำได้ค่ะ และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังเล็กๆ ที่มีความสำคัญทั้งต่อชุมชนแล้วก็สังคมในอนาคตค่ะ และนี่คือทั้งหมดของสองกำลังสื่อในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนเรื่องราวของชุมชนตัวเอง มาได้ที่อีเมล mediaduo at thaipbs dot or dot th นะคะ แล้วกลับมาพบกับสองกำลังสื่อได้ใหม่ทุกวันศุกร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีค่ะ